นะฮะอ่ะเป็นยังไงบ้างครับณตอนนี้นะครับสี่ปมร้อนการเมืองก็ผ่านไปแล้วนะครับทุกอย่างก็เหมือนดูเหมือนจะเป็นการ
อืม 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 อืม
เลื่อนพิจารณา
อืม
คือไม่ได้เลื่อนหรอกคือมันก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนั่นแหละ
ครับ
อืม
นะครับทีนี้ภาคธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับล่าสุดครับ
ครับผม
ทำนิดนึงคุณเศรษฐานี่เขาเลื่อนไปเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
อืม
นะ
ให้ให้ส่งเอกสาร
ก็ทุกอย่าง
ให้
เพิ่มฮะ
ก็เลื่อนไปหมดนะ
ส่งเอกสารเพิ่มก็คือ
อืม
โอเคคุณ
ยังไม่เกิดอะไรขึ้นวันนี้
อืม
ทักษิณก็สามารถประกันได้
ใช่
ประกันได้ห้าแสน
ก็ยืดออกไปอีก นะ
ใช่ครับ
อืมแต่ห้ามออกนอกประเทศอืมอืม
ก็ ยืดต่อ
อืม
ต่อ ความอึมครึม
อืม
ความอึมครึมมันก็ไม่จบมันก็ยืด
มันก็ยังไม่จบ
ไปตามที่เขายืดนั่นแหละ
มีกระจ่างอยู่อันเดียวก็คือเลือกสวครับท่านอืมก็คือเลือกส
อืม
สวนี่โอเค
วเขาบอกไปต่อได้ <laughs> เอออืมนอกนั้นก็ยัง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 ไม่จบอืม
นะครับ
อืม
อืม
ครับ
อืม
คือสวก็ไม่ใช่เป็นประเด็นเท่าไหร่เพราะเราก็สวก็บทบาทก็จะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
อืม อืม
ครับ
แล้วมันก็ มันก็เป็นกลไกในรัฐสภามัน
อืม
อืม
ก็จะไม่เหมือนของ
อืม
ถ้าคุณเศรษฐาแกเปลี่ยน
อืมอืม
สมมติว่าแกเจออุบัติเหตุสมมตินะว่าวันนี้
อืมอันนี้จะ Impact แรงเลยนะอืม
เกิด เปลี่ยนนายกอ่าอันนี้มันมันก็อันนี้ก็วุ่นแหละ
อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม
เพราะว่านโยบายตกลงที่เดินหน้ากันไปไปจับมือ
อืม
shake hand มาครองอะไร
มันจะเสียของหมดเลยนะอืม
นะ เออไปไปทัวร์กันตั้งกี่ประเทศเนี่ย
อืม ครับ
มันก็
จะจะรอบโลกแล้วอืม
มันก็ ก็มันก็เสียเปล่าไง
ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เออแล้วก็เสียเวลาไปตั้งเก้าเก้าเก้าเดือนเก้าเดือนสิบเดือนใช่ไหม
เก้าเดือน อืมอืม
แล้วแต่ส่วนประเด็นคุณทักษิณผมก็ไม่ได้คอการเมืองอะนะ
ครับ
อืม
ก็มันก็ไม่มีผลมากมายอ่ะ
อืม
อืม
ในส่วนตัวผมอะนะ
อืม
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ขั้วอนุรักษ์ เขาเล่นกัน
อืม
อ่า
อืม
นะแต่ผมมองอย่างนั้นนะ
ครับ
ครับอืม
อ่าแต่เคสก้าวไกลเนี่ย
อืม
เออมันเราก็ ฟังฟังดูเนี่ยมันก็เมื่อไหร่เท่านั้นแหละ
อืม อืม
อืมครับผม
อืม
มันเป็นโจทย์นะ
ครับ
อ่า
มันก็เป็นโจทย์คราวนี้มันมี
ครับครับ
อืม
ผลกระทบไหม
อืม
นะมันก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องของการเมืองเ
อืม
ครับ
พราะว่าเอกชนเนี่ยเขามองคนตัวตรงตรงตรงรัฐบาล
เออ
ครับ
อืม
เขามองที่รัฐบาล
อ่า
รัฐบาลมีเสียงข้างมาก
อืมเสถียรภาพอืม
มีเสถียรภาพ
อืม
นะมีเสถียรภาพแล้วก็เป็นมีความต่อเนื่อง
มีนโยบายที่ต่อเนื่องมีความแข็งแรงอืม
เออมีความต่อเนื่องก่อนมันต้องต่อเนื่องก่อนต้องอยู่ยาวๆ
เออ
ครับ
ต้องอยู่ยาวๆ
อืม
แล้วก็ต้องดันนโยบายอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอันระยะเฉพาะหน้าเมืองไทยมันไม่ได้ไปพูดฝันหวานน่ะ
อืม
นะผมเห็นท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่งเมื่อวานสัมภาษณ์ก็
อืม
เป็นพูดเรื่องยาวๆทั้งนั้นน่ะนะ
อ่า
ครับ
โอ้โหเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องเราจะปรับโครงสร้างประเทศปรับนู่นปรับนี่อะไรผมว่ามันมันมันยาวมากเพราะตอนนี้มันคือปัญหาเฉพาะหน้า
โอ้โห อืม เอา shortcut สั้นๆนี้ก่อนนะว่างั้นเนี่ยนะอืม
เออมันต้องเฉพาะหน้าแล้วก็ระยะสั้นระยะกลางนะ
อืม อืม
อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย นะครับคราวนี้ไอ้การเมืองกับเศรษฐกิจเนี่ยมันมันผมพูดเสมอปาท่องโก๋
มันคู่กันนะ
มันเป็นมันไปด้วยกันน่ะ
อืมอืม
บางครั้งเศรษฐกิจก็กำหนดการเมืองบางทีการเมืองก็กำหนดเศรษฐกิจ
ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
นะครับคราวนี้ไอ้บ้านเราเนี่ยมันเจอปัจจัยภายนอกก็ต้องใช้คำว่ามันก็เหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ อ่า
อืม
ประเทศไทยมันเป็นประเทศที่ ที่เศรษฐกิจเราอิงกับอิงกับเศรษฐกิจโลกอิงกับโลกอ่ะ
อ่าอ่าฮะ
ครับ
ไม่ใช่โรคนะโลกนะ
โลกเราเนี่ยนะอืม
ใช่ไหม เพราะว่าส่งออก
ครับ
ใช่ไหมส่งออกของเราเนี่ยก็เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ
เป็นเครื่องยนต์ใหญ่เลยนะส่งออก
จีดี พี ใหญ่มากนะ
อืมอือฮึ
ใช่ไหม เกี่ยวกับแรงงานจำนวนมากอุตสาหกรรมเกินกว่าครึ่งมันก็อยู่ใน sector นี้
ของการส่งออก
และมันก็ลากอะไรนะอุตสาหกรรมนำเข้า
อือฮึ อืม
อืม
เพื่อการส่งออกไปด้วยใช่ไหม
นำเข้าเพื่อการ
ครับ
หรือนำเข้ามาเป็นเป็น packaging อ่ะเป็น
ส่งออกอีกอืม อืม
อืม
กล่องเป็นฉลากเป็นถุงมือเป็นถุงอะไรมันก็เอาไปใช้ในการส่งออกเห็นไหมแล้วก็
อืม
อืม
มีภาคบริการรถบรรทุกขนส่งโลจิสติก
อืม อยู่ในนี้
อู้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมเพราะถ้า
มา support อือฮึ
ถ้าส่งออกกระทบ จากเศรษฐกิจโลก มันก็เสี่ยงนะแล้วก็เราก็เป็นเมือง tourism อีกนะ
อ่าท่องเที่ยวอือ
อืม
ใช่ไหมเป็นเมืองท่องเที่ยวซึ่งรู้สึกจะเป็นภาคส่วนเดียวที่
ฮึอืม อืม
ที่เขาฟื้นตัว
เครื่องยนต์ที่ยังทำงานได้ดีอยู่ว่างั้นคือท่องเที่ยว
เออยังเป็นกลไกขับเคลื่อนนั้นปีนี้เขาก็
อืม
ครึ่งปีเนี้ยเออห้าเดือนแรกเนี่ยก็ไปสิบห้าล้านละนั่นปีนี้เขาก็พูดกันที่สามสิบห้าล้านคน
อืม อืม อืม
ครับ
นะ
ก็เกือบเกือบจะก่อนโควิดเลยนะอืม
ปรับรายได้อะไรเป็นสามจุดห้าล้านล้านแต่
อืม อืม
อืม
ปกติมัน สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
อืม
อันนี้ก็ ต่างชาติก็เป็นไปได้นะผมว่าก็น่าน่าจะเข้าเป้าเพราะว่า
อืม
บ้านเราก็ยังเป็นอะไรที่ที่ยัง ยังน่ามาเที่ยวเป็นของถูกอะไรต่างๆพวกนี้
อืม อืม
คราวนี้ไอ้ท่องเที่ยวอย่างเดียวมันไม่พอกินไง
อืม
เพราะว่าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ก็มาช่วยแค่ให้เราไม่ ไม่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 อดตายแต่มันยังหิวเพราะว่ามันแค่
น่า
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยออกมาถ้าเทียบกับส่งออก
มาแค่หยอดน้ำข้าวต้มเท่านั้นเองว่างั้นเนี่ยนะเออ
อ่า
เออสองส่วนในห้าส่วนอืม
คือมันมันมัน มันแก้มันไม่ตายแต่มันไม่โตมันยังหิวไม่อิ่มอย่างนี้ดีกว่า ใช่ไหมเพราะว่า
<laughs> อืม
จี ดี พี มัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ่าหนึ่งส่วนในห้าส่วนอ่า
นะแต่เราเลยเราเราดูภาพรวมโอ้มันเยอะแยะมีนักท่องเที่ยวมีไกด์มีอะไรแต่ว่าเม็ดเงินมันมันไม่ได้มากเหมือน
อืม อืม
export
อืมครับ
การส่งออก
ส่งออกเนี่ยเราพูดกันเม็ดเงินเจ็ดล้านล้านนะ
อืม อืมอืม
เห็นไหมเห็นว่ามัน
ครับ ครับ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมมันใหญ่กว่าเยอะ
อืมคราวนี้เอาพูดถึงว่าเนี่ยจะครึ่งปีละวันที่สามสิบที่จะถึงเนี่ยคือครึ่งปีเป๊ะเลยปีหกเจ็ดเนี่ยนะฮะ
นะครับ
ไอ้
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างฮะภาพของการส่งออกหรือภาพของเศรษฐกิจรวมๆแล้วเนี่ยฮะ
ตอนนี้มันต้องพยากรณ์จากนี้ไปดีกว่า
อ่า
อดีตมันก็อดีตใช่ไหม
อืมอืม
ส่งออกก็เป็นไม่ไม่ขับเคลื่อน
นิ่งเลย
ไม่โตแต่ไม่ตายอ่า
อืม
ครับ
นะก็ขยายตัวได้ ได้เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อืมอืม
หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราไปเจาะในนั้นดูเนี่ยมันก็ยังมีหลายอุตสาหกรรมที่ครึ่งหนึ่งในนั้นมันหดตัว
ครับ
อืม
นะรถยนต์ที่เคยเป็นพระเอกก็ไม่ได้เป็นพระเอกอีกแล้วเพราะว่าบ้านเรามันเครื่องสันดาปไงมัน
อ่า
อา
ขายก็ชักจะฝืดละ
มันจะเอาเลยว่างั้นเนี่ยอืม
การส่งออกนะอันนี้ อันนี้น่ากลัวนะประเทศไทยเราเนี่ยนะคุณเอ่อจิรายุแล้วก็
อืม
ครับ
คุณชุติภพเนี่ย
ครับผม
ครับ
คือ อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยมันใหญ่มากนะสำหรับเมืองไทย
อืม
เป็นหนึ่งในห้าของมูลค่าการส่งออก
โอ้โห อืม
ใหญ่มากนะฮะหนึ่งในห้าของการ
แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อืม อืม
ส่งออกเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับตัวรถยนต์อย่างเดียวมันเกี่ยวกับ
อืม
ชิ้นส่วนทั้งหมด
ทั้งหมดอืมองค์ประกอบ
เออชิ้นส่วนทั้งหมด
อืม
นะตั้งแต่ยางรถยนต์นะประตูหน้าต่างพลาสติก
อืม อืม
กระทะล้ออะไร
อืม
ไอ้เครื่องมันมันหมดเลยอ่ะแล้วมันก็
อืม
ครับ
มีคนอยู่ในนั้นนะเจ็ดแสนกว่าคน และไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเพราะไปแห่
ในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยนะอืม อืม
ไปแห่ อี วี กันไง
อ่า
ตอนนี้เราเห่อ อี วี เราคิดเราลืมไปว่าถ้า อี วี มันมาแรงๆแล้วมาจากจีนมันยกกันมาเป็น หนึ่งเป็นสำเร็จรูปแล้วก็ถูกแล้วรัฐบาลก็ลดให้เขาเขาก็ลด
ยกมาทั้งคันเลยถูกด้วย อุตสาหกรรมเราก็แย่เลยอืม
แล้วถ้าไอ้นี่มันมาเร็วเกินไปทุกคนตอนนี้เวลาเปลี่ยนรถผมเห็นลูกน้องผมเปลี่ยนรถไปใช้รถไฟฟ้าหมดบอกสามปีคืนทุนแล้วนาย
ครับ
อ๋ออือหืออืม
ใช่ไหม สามคืนอันนี้แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือไอ้แล้วไอ้คนที่มันอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยผมพูดเลยตั้งแต่กันชนหม้อน้ำ
อันดั้งเดิมเนี่ยนะเครื่องยนต์สันดาปเนี่ย
ท่อไอเสีย เออมันมันหายไปหมดเลยนะ
อ๋อ อือฮะ
แล้วก็คุณอย่าลืมนะยังไม่พูดถึงไอ้พวกอู่รถอีกนะ
อือฮึ เออ
ใช่ไหม
เออ
อู่ซ่อมรถน่ะเขามันมีรถแล้วต่อไปไอ้รถ
ครับ
อี วี มันซ่อมได้ที่ไหนอ่ะใช่ไหม
มันไม่ต้องซ่อมมามันเปลี่ยนเลยว่างั้นนะอืม
อืม
ถูกอันนี้เราเราต้องคิดดูต้องช่วยรัฐบาลอย่าไป อย่าไปเห่อตามนะ
อืม
อืม
นะครับนี่ผมเป็นในฐานะสภาที่ปรึกษาแรงงานเป็นประธานเนี่ยเนี่ยเดือนหน้าที่ไม่จัดเรื่องเนี้ยมา
ครับ
ครับ
เรียกพวกอุตสาหกรรมยานยนต์อะไร
อืม ๆๆ
มานั่งคุยกัน
ครับ
อืม
ประชุมกันเสวนากันเนี่ยตอนนี้ผมฝากไว้เรื่องนี้ประเด็นเนี้ยสำคัญเพราะว่า
อืม
ทำยังไงแล้วเราจะทำยังไงถ้ารถไฟฟ้ามันมาแล้วพวกนี้เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาอย่างจีนเนี่ยเขายกมาทั้งขบวนเลยนะ
อืม
ครับ
อ๋อ
ทั้ง supply chain เนี่ย
ๆเห็นแล้ว หลาย ยี่ห้อมาก อืม
อืม
และไอ้อุตสาหกรรมเนี่ยมันใช้ robot ผมเคยไปดูงานมามันใช้
อืม
robot
ลดจำนวนคนลงไปอีกอืม
มนุษย์มันไม่มีเดินอยู่ในนั้นเลยฮะ
อืม
อืม
มันใช้ robot หมดมันใช้หุ่นยนต์หมด
โอ้โห
ใช่ไหม นะแล้วเล่นกับจีนเนี่ยมันไม่เหลือให้กินเนี่ยคุณดูทุเรียนยังไม่เหลือเล่นแต่ลงเล่นเข้าไปในสวนละ
อืม
อา ๆครับผม
อืม อืม
ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องดูคราวนี้ของเราเนี่ยนะครับถ้าถามเมื่อกี้เนี่ยเศรษฐกิจเป็นยังไง
อืม อืม
ก็ต้องดูเศรษฐกิจโลกมันเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมนี่ที่ผมบอกมันอิงเศรษฐกิจโลกตัวเนี้ย ความขัดแย้งที่มันไกลตัวอย่างไอ้ยูเครนเนี่ยที่แรกเราก็มองว่ามันก็ไกลตัวนะ
อ่า อ่า
นะแต่ตอนนี้มันจับขั้วกันแล้วขั้วรัสเซียเนี่ยของเราเองยังไปถูกที่รัสเซียมันดึงเราเข้าไปเป็นอะไรนะ
อ่า อืม บริก
ไปลงนามในเรื่องของยูเครนนี่ดีของเราฉลาดนะไปซะจริงแต่ฉันแต่ฉันไม่แต่ฉันไม่ลงนามกับคุณ
อืม อ่าวันวันก่อนก็มีเจ็ดประเทศเออ ไม่ลงนามด้วยเขาเจ็ดประเทศอ่ะที่เขาประชุมส
ครับ
ใช่ไหม
วิตเซอร์แลนด์อ่ะอ่า
เห็นไหมเนี่ยเราก็ถูกดึงเราก็ถูกดึงเข้าไปรัสเซียมันจูงมือเข้าไปอยู่ไปพูดเนี่ย
เออเอาสิ
เก่งเหมือนกันไอ้คนไทยเราก็เก่งเอาไฟก็ไปแต่ฉัน เห็นแต่มีธงชาติแต่ว่าไอ้โตนะแต่เราไม่นั่งตรงนั้น
อืม อืม
อืม <chuckles>
ใช่ไหม
เออ
เห็นเห็นที่ทีวีเมื่อวานดู
ครับๆ
ก็ซูมโต๊ะไทยแลนด์มีแต่ธง
ไม่มีคนนั่ง
อือฮึ
ใช่ไหม
เออ
ไม่มีคนดั้งเลยฉลาดแต่เขาลงมติกันนั้นไม่เกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม
เอาดิ
ครับ
<laughs>
นะ
เออ
ก็ไอ้อย่างเงี้ยแล้วก็จีนกับสหรัฐเขาเขาทะเลาะกันคุณสีจิ้นผิงกับคุณอะไรอะไบเดนต่อ
อ่า อ่า ไบเดน
ครับ
ไปถ้าไอ้ไอ้ใครนะไอ้ทรัมป์มาเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ผลก็คือว่า
อืม อืมครับ ปลายปีปลายปีสิ ปลายปีเนี้ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ย
เขาเขาเขาเล่น
อืม
ไอ้เขาทำ trade war กันไงฮะสงครามการค้าตอนนี้ไอ้
สงครามการค้า
trade war เนี่ยมันก็กีดกัน
อืม
ใช่ไหมพอกีดกันการค้าสินค้าจีนมันก็ทะลักเข้าไทย
ทะลัก
อืม
ใช่อเมริกาขึ้นกำแพงภาษีของไอ้รถ
เนี่ยมันไป
อี วี รถ อี วี จีนก็ผลิตมาเป็นล้านคันมันก็ต้องทะลักมาไทยสิครับเนี่ย
มันทะลักมาแล้วไม่ใช่สินค้าไอ้ไอ้รถยนต์มันมาหมดเลยเพราะอเมริกามันตั้งเป้าตั้งป้อมหมดเลยมันเล่นงานสินค้าจีนจีนก็แอนตี้อเมริกากันใช่ไหม
อืม
ไอ้ที่เขาพูดกันนั้นมันก็ไกลตัวแต่ว่ามันก็ลากมาจากเรื่องยูเครนกับอิสราเอลใช่ไหม
อืม มันก็มาจนได้อืม
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้รัสเซียมันก็ขึ้นไอ้เรื่องเรื่องที่ตรงนี้คราวนี้ปัญหาคือเราค้าขายอ่ะ
อ่า
อืม
เราค้าขายสินค้าจีนมันไปไหนไม่ได้มันก็มันก็วิ่งมาไทยแล้ว
อ่า
ครับ
เราใกล้กับจีนถนนดีๆ
แทนที่เราจะขายออกกลายเป็นว่ามันทะลักสินค้าเข้ามาทางเราแต่
รถไฟฟ้า โอ้มาง่ายฮะเดี๋ยวนี้ใส่รถไฟมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็มีทางหนองคายแล้วก็เสร็จไอ้ทางรถไฟเลยนะความเร็วสูงอ่ะ
แบบจอกหอยแล้ว
อืม ๆ ๆๆ
ไอ้โทษทีรถไฟไอ้ไอ้ทางคู่อ่ะ
อ่า ทางคู่
ครับ ๆ
ใช่ไหม
รถไฟรางคู่อืม
เออ ไอ้ทางไอ้ทางไฟไอ้ high speed โดยส่วนตัวผมนักโลจิสติกนะเอาแค่โคราชก็พอแล้ว
เอออ๋อ
คุณไปต่อเขาเดี๋ยวเขาก็ยิ่งมามาสะดวกใหญ่
<laughs> เข้ามาเต็มทั่วเลยเออ
ใช่ไหม
โอ้โหมันมองแล้วมัน
คือผมก็บอกว่าสินค้าจีนก็มาเต็มตลาดคุณดูเดี๋ยวนี้ซื้อเนี่ยมีแต่ของจีนทั้งนั้นนะ
ครับ
ใช่ไหมและเราก็เจอการแข่งขันทั้งเวียดนามคือพูดง่ายว่าเราเนี่ย
อืม
มันมันตกยุคดีกว่าเพราะว่าเรามัวแต่เรื่องที่มีเนี่ยเรื่องการเมืองของเราเนี่ยนะเราเล่นกันมาตั้งยี่สิบปีได้แล้วมั้งฮะ
อืม
อ่า
ครับ ๆ
แต่คุณทักษิณถูกออกไปจากนอกประเทศก็แกไปออกกันสิบเจ็ดปีเนี่ยนะก็คือสิบเจ็ด
สี่เก้าอ่ะอือฮึ
สิบเจ็ดปีที่
อืม
อืมสิบแปดละอือฮึ
ประเทศไทยติดกับดักเนี่ย นะฉันรักทักษิณฉันไม่ชอบทักษิณต่อไปก็มีเรื่องลุงตู่
อืม มา อืม
ใช่ไหมตอนนี้ก็กลับมาเรื่องทักษิณใหม่
อืม
วนเวียนกันอยู่นี้อืม
คือ เออมันวนเวียนอยู่อย่างนี้เดี๋ยวก็มีบิ๊กตู่สองมาหรอก
อืมทำมาหากินก็ไม่ได้สักทีว่างั้นเนี่ยนะพอจะค้าขายก็ปรากฏว่า
ใช่ไหม ใช่ใช่เราติดกับดักหมายความว่า
ระดับโลกก็ย่ำแย่อือหือ
โลกที่เขาเปลี่ยนน่ะเรามัวแต่ เรามัวเรามัวแต่มีปัญหาเองหมายความว่าเขาก็เป็นเทคโนโลยีฮาร์ด
อืม
อืม
ไดรฟ์เขาจะไม่ใช้แล้ว
ครับ
อืม
นะแผงวงจรไฟฟ้าเขาจะไม่ใช้แล้วนวัตกรรมเขาเปลี่ยนเทรนด์โลกก็เปลี่ยน
ไอ้ที่เราผลิตขายเขาอยู่เนี่ยนะอือหือ
เราก็ขายแม่งยางพาราเนี่ยเป็นแท่งขายข้าวเนี่ยรู้ขายข้าวสิบปีได้ดีใจใหญ่
อือฮึ
โธ่ท่านก็
ใช่ไหมคือผมดูแล้ว
เออแต่ผมเห็นเห็นภาพด้วย
มันโทษทีนะผู้ใช้คำเนี่ยมันสังเวชอ่ะเราจะไปแข่งกับอินเดีย
ใช่
ไอ้สินค้าพื้นฐานพวกเนี้ย
เออ เออ
ทั้งข้าวทั้งอะไรพวกนี้เนี่ย
เออเออ
เรามันควรจะขายไอ้ที่ข้าวแล้วแปรรูปเป็นอะไรนะฮะเป็นข้าวอันเป็นข้าวสุขภาพ
อ่า อืม อ่า
อืม
ทำเป็นเป็นแป้งทาหน้าเป็นอะไรอย่างเนี่ยคุณขายเป็นตันขายเป็นแท่ง
เออ เออ อืม
ครับ
ใช่ไหมแล้วแล้วเราจะคนก็ไม่มีนะกรีดยางก็ต้องเอาพม่ามากรีดเดี๋ยวนี้พม่ามันก็ไม่กรีดแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยผมกำลังพูดว่าคือเราขาด พูดให้ว่าเราล้าสมัย
อย่างแรงเลย
ครับ
นะ
นะอืม
นะอันนี้พูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วมันก็ทู่ซีขายเพราะทู่ซีขายภาษาจีนทู่ซีก็คือ
อืม
ก็กดลดเขาเราก็ต้องสู้เรื่องราคาตอน
ทนทนไปงั้นนะอืม อืมโดนเขา
อืม
นี้มันก็ไปกดค่าแรงเห็นไหมมันก็ไปเกี่ยวกับค่าแรงอีก
กดราคาอีกอืม อืม
อืม ครับผม
นะครับก็รวมๆแบบนี้เนี่ยผมก็บอกว่า ก็คงซึมอย่างเงี้ยไปถึงสิ้นปี
โอ้โห
อืม
เพราะว่าเราไม่เห็นนโยบายอะไรออกมาเลยนะ
อืม
นะอันนี้ไม่ได้ว่าคือไม่ได้คอก่อนมือแต่เราพูดตรงๆถามหน่อยสภาพคล่องตอนนี้ทั้งทั้งชาวบ้านตอนนี้มันลามไปโรงงานแล้วนะเห็นไหมข่าวโรงงาน
ครับครับ
ติดตัวไปพันเจ็ดร้อยแห่ง
ครับ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เปิดเดี๋ยวนี้โรงงานเกิดใหม่เนี่ยนะสุทธิเนี่ยจากเคย
อืม
เคยโรงงานสุทธิหมายว่าเปิดกับปิดเนี่ยหัก
อ่า
อืมอืมอืม
ลบกันเนี่ยเดิมเนี่ยเรายังเป็นเน็ตเนี่ย
บวกบวกอยู่อืม
ร้อยห้าสิบโรงต่อเดือนนะเ
ครับ
อ่า
ดี๋ยวนี้เหลือห้าสิบโรงงานต่อเดือน
อืม
อืม
ใช่ไหมแล้วก็อุตสาหกรรมใหญ่ๆเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ปัญหาโรงเล็กนะโรงรถยนต์เขาก็ย้ายค่ายกันไปแล้ว
ครับ
นะ
อืม
ครับครับ
ต่อไปอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นปัญหาที่เราจะเห็นอุตสาหกรรมก็ค่อยย้ายฐานได้ไอ้สี่ร้อยหกร้อยบาทมาเนี่ย ผมว่าเราเห็นการย้ายฐานที่มากกว่านี้
อืม
อืมครับผม
นะครับ
ถ้าถ้าถ้าเราคิดว่าเราสามารถที่จะบริหารตรงนี้ได้เลยเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยควรจะต้องทำอะไรก่อนนะคุณธนิตอืม
อ่ะ
มันก็เป็นประคองตัวตอนนี้มันมันมันคุณทำอะไรไม่ได้นอกจากโยนชูชีพลงไปในน้ำอะคนมันตกน้ำอะ ใช่ไหม
อืม
หมายความว่าตอนนี้มันก็แก้ไอ้เปราะแรกคือตังไม่เปราะตังมันไม่มีไอ้ตังไม่มีมันมีสองแบบก็คือรายได้มันน้อยค้าขายไม่ดีประชาชนไม่มีตัง
อืม
ส่วนหนึ่งหนี้เยอะ
อืม
มันต้องไปแก้เรื่องหนี้เรื่องหนี้เนี่ยต้องแก้ก่อนไอ้หนี้เปราะบางเนี่ยนะ
ครับ อืม
อืม
คนไหนพอพอไปได้ก็ปล่อยให้เขาไปผ่อนบ้านได้ไหมเออไอ้เงินต้นเงินดอกอะไรพวกนี้ไปยึดไปไล่ยึดเขาก็มันก็ไม่ได้อะไรมาใช่ไหม
อืม
ต้องใส่เงินประชาชนฮะดังบอกอย่างนี้เลยไอ้ดิจิตอลออกไม่ออกไม่รู้อ่ะมันดีตั้งนานใช่ไหมแต่
อืม อืม
ครับ
ตอนนี้ต้องใส่ตังค์ชาวบ้าน จะเป็นคนละครึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
แต่เดียวกันคุณต้องใส่ตังค์นายจ้างด้วย
อืมอืม
ใช่ไหมใส่ตังค์นายจ้างด้วยแล้วก็เร่งไปแก้หนี้นี่เรื่องใหญ่นะฮะประเทศไทยเราตอนนี้เป็นคือคุณไปไม่สามารถพึ่งเงินสถาบันการเงินได้
อืมอันนี้
อืม
อันนี้มันก็เหนื่อยทั้งชาวบ้านด้วย
ครับ ใช่
ผมมีเพื่อนเป็นเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
อืม
แกบอกลูกค้ามาห้าคนเนี่ย
อืมผ่าน
ปล่อยแกขายจองไปห้าคนเนี่ยแบงค์ปล่อยคนเดียว
ครับ
อืมนี่เห็นภาพเลย
นะ
อืม
เนี่ยแล้วก็บางหมู่บ้านของแกเนี่ยแกต้องเอาไปเช่าอ่ะให้คนเช่าไม่มีคนซื้อ
อืม ครับเข้าใจครับ
อืม
นะ
ผม
อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ของเราต้องใส่ตังค์เริ่มเริ่มต้นเนี่ยต้องใส่ตังค์ทั้งนายจ้างและก็ประชาชน
อืม อืม อืม
คนก็ซื้อของมันก็เกิดการผลิต นะกำลังการผลิตเดินอยู่
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนึกนึกออกไหม
ครับ
อ่า
เครื่องจักรคุณซื้อมาตัวแทนที่เดิน
ครับครับ เดิน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อัพอ่ะ
อ่า
แปดสิบเก้าสิบอืม
คุณเดินอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แล้วก็ตามมาก็คือว่าดูซิว่า เรื่องหนี้เรื่อง ใส่เงินนะ
อืม
ไอ้เรื่องดิจิตอลถ้าถ้าทำแล้วประเทศไม่เจ๊งก็ทำไปแต่ว่ามันก็ไปอีกสิ้นปี
อืม ยาวไปอีกหลายเดือน
ใช่ไหมแล้วก็ไปถึงปีหน้า
อืม
ใช่ไหมตอนนี้ไอ้ส่งออกจะทำยังไง
เพราะมัน
นะ
ครับ
ตอนนี้แล้วเนี่ยอืม
แล้วก็เรื่องการค้าขายแล้วก็สุดท้ายเลยนะ
อืม
จีนมาปล่อยเขาเต็มเมืองได้ยังไง
อืม
อืม
พวกนี้มันแย่งอาชีพเราหมดนะ
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
เข้าใจเข้าใจครับผมก็อย่างประมาณว่าเดินไปไหนก็แดงไปหมดเลยนะประมาณนั้นนะฮะ
แต่นี้
<laughs>
ลักษณะประมาณนั้น
คุณดูดิคุณซื้อของอะ
เออ
อืม
ออนไลน์เนี่ยมีของไทยว่ะของเล่นมันของเด็กมันไม่เหลือเลยนะผมดูนะ
อ่า
ครับผม
เสื้อผ้าคุณไปดูไม่อยากบอกไอ้ร้านไอ้ที่อยู่อยู่ขึ้นหน้าเนี่ยคุณไปดูนะ
อ่า
มันตัวเวียดนามก็มีอินเดียก็มีอินโดนีเซียก็มีนี่หมายความว่า made in แล้วนะ มัน
Made in
ครับ
ไทยเราแทบจะไม่เหลือเลยนะ
มันแล้วมันก็
อืม
คุณไปดูที่ปกเสื้อของคุณอ่ะมันยี่ห้ออะไรอ่ะ
จูงใจ ด้วย มันก็จูงใจด้วยราคาด้วยนะคุณธนิตเนาะ
แล้ว made in อะไร
เออ
คือพอมัน
เออ
อืมแล้วมันขาย
พอมันถูกกว่าคนก็ซื้อไง
บางทีเราซื้อของมาเนี่ยนะไอ้
อืม
อืม
พัดลมไอ้ไอ้พัดลมที่ไอ้ของที่ใช้กับอะไรนะไอ้ไอ้มือถือนะ
เออ
ครับครับครับ
อ่าอ่า อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วงงมันขายได้ไงว่าร้อยกว่าบาทมีที่ชาร์จด้วย
<laughs>
<laughs> มันมันเลยกลายเป็นว่า
บางทีเราก็ซื้อมาด้วยความงงๆมันขายได้ยังไง
แล้วแล้วแล้วที่สำคัญคือถ้าต่อไปแล้วคนไทยเองก็ไม่มีเงินกระเป๋าด้วยต่อของถูกก็ซื้อไม่ได้อีกแต่คนที่มาเดินในเมืองไทย
อืม อืม
ใช่ใช่เ
ทุกวันนี้เขามีตังค์
ครับ
พราะว่าคุณซื้อของ
มากกว่าเราอีก
อืม
เขาอะเราอาจจะรู้สึกว่าเออนั้นซื้อของได้ถูกนะ
เออ เออ
ครับครับ
แต่ที่สุด โรงงานมันไม่เหลือไงแล้วคุณจะ
อืม
มีแล้วคุณจะมีค่าจ้างมาจากไหนอ่ะ
อ่า
คุณ
เออ
งั้น
ดูกรณีของสปป.ลาวเห็นไหมซื้อแต่ของไทย
อ่า ครับครับครับ อ่า
เห็นไหมแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นเห็นไหม
งั้นงั้น อ่า ใช่ฮะถ้าคุณธนิตคุณธนิตบอกว่าอ่ะเข้าไปเนี่ยมีแต่ของจีนสินค้าจีนเรื่องของเรื่องคือแอปมันแอปจีนด้วย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ที่เราซื้อกันเป็นหลักเนี่ยมันแอปจีนหมดเลย
เออเออ
เออ
ทีนี้ถ้า
โอ้
ไอเนี่ยรัฐบาลต้องมาดูหนึ่งคุณมาค้าขายได้ยังไง
ถ้า อ่าอ่า
เออเออ
เอาลูกมาเรียนตามลูกมาอ้าวแล้วเสร็จแล้ว
อ่า อืม
คุณมาเปิดร้านคุณไปดูแถวหอการค้าไทยเต็มไปหมดเลยแถวนวลจันทร์แถวอะไรดีเนี่ยเป็นย่านย่านหมดเลยนะ
ครับ อ่า อ่าครับผม
อืม
เนี่ยแล้วแล้วคุณปล่อยได้ไงทีพม่าหนีมาใส่รถมาคุณไล่จับเขาใ
อืม อ่า
อืม
ช่ไหม
ครับอ่ะในในมุมมองธุรกิจ
นะแต่ทีไอ้นี่มากันตั้งแต่
ครับ
คุณไปดู เขียนภาษาจีนด้วย
ครับผม ในในมุมมองทางธุรกิจทางผู้ประกอบการค้าของไทยเนี่ย
อืม
ถ้าจะมีใครสักคนหรือภาครัฐเนี่ยส่งเสริม ให้มีการทำแอปช้อปปิ้งฝีมือคนไทย
อืม อืม
ร้านค้าคนไทยเนี่ย
ดีไหม
อยู่ได้ไหมสู้ได้ไหม
ผมเห็นด้วยเลยนะความคิดคุณเนี่ยคุณ พูดดังๆเลยคุณเศรษฐาแกรีบทำ ทำแพลตฟ
<laughs>
เออ
อร์มเลยใช่
ครับผม
เออ
ทำแพลตฟอร์มแล้วแพลตฟอร์มของเราเนี่ย
แพลตฟอร์มไทยเนี่ยนะเอออืม
ส่งเสริม เออ เอาโอท็อปไปขึ้นแล้วแต่จะทำนะแล้วไปส่งเสริมนวัตกรรมมหาวิทยาลัยในพื้นที่ก็ไปช่วยเขา
ครับ อืม
แล้วก็ให้ทุนเขาใช่ไหม
อืม
ครับ
แล้วก็เนี่ยแหละ สมาคม packaging ไอ้มันมีเยอะแยะบ้านเราเนี่ย
อืม
อ่า
ครับ
แล้วไปวางบนแพลตฟอร์มนี้ให้หมดใครจะค้าขายอะไรให้เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ไปทั่วโลกเลยนะ
อืม ขาดตัวกลางตัวเชื่อมที่มีประสิทธิภาพ
อืม เออ
เออไว้มันจะได้เข้าถึงไอ้ไอ้ไอ้ออนไลน์เนี่ยมัน
อืมอืม
อืม
สามารถว่ามันเข้าถึงบ้านไงครัวเรือน
ครับใช่
อ่า
สามารถค้าขายได้
ใช่
ถูกต้อง
ครับ
มันไม่เหมือนอย่างส่งออกนะส่งออกปกติเนี่ย
อืม
อืม
คุณก็อย่างเก่งคุณก็ไปเป็นไปเป็นลูกจ้างเขาหรือไปค้าขายกับโรงประเทศบริษัทส่งออกซึ่งก็ไม่ง่ายๆนะ
ครับ ครับ
อืม
แต่ไอ้ออนไลน์แบบนี้เนี่ยมันชาวบ้านครัวเรือนเนี่ยมันขายขึ้น ขึ้นได้เลย
ครับ
อืม
อืมนั่นแหละ
อันนี้เห็นด้วยเลยนะของคุณพูดมาเนี่ยใช่
ครับ
ครับ
เลยเวลาเขายืมไปใช้หน่อยนะ
ครับ <laughs> ครับผมได้เลยครับผม
<laughs> ขอบคุณครับเออ
ขอบคุณนะครับอ่ะพอดีเวลาได้
เอออันนี้ถูกเลยครับมันต้องเพราะให้เอกชนไปสร้างเนี่ยแพลตฟอร์มพวกนี้เราทำไม่ได้หรอก
ครับ อืม
อืม
มันหลายร้อยหลาย
ครับผม
อืม
หลายหลายร้อยล้านใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะมันก็ต้อง
อืม
รัฐบาลเนี่ยเราก็มีไอ้สำนักงานเทคโนโลยีอะไรเนี่ยนะ
อืม อืม
ครับใช่
ผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
อื
ครับผมโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้เวลาหมดพอดีครับคุณธนิตครับขอบพระคุณคุณธนิตนะครับ
ม ขอบคุณมากครับ ครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ